สวัสดีครับทุกท่านนะครับมาพบกับเกม rov ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบสาวสวยนะครับ หุ่นเซ็กซี่นะครับ นักดาบนักบุญนะครับ เรามาเริ่มเลยส่วนของนะครับ ของนี่เราซื้อล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ จะเอาแนะนำหรือไม่เอาแนะนำนะครับ ตัวนี้มันสายค่านะครับ เราต้องเอ้ยมามาก่อนนะครับ เออหยอกก่อนนะครับ ตัวนี้หยอกก่อนใจเย็นๆนะครับ อย่าพึ่งโหหามนะครับ นะเฮ้ยเออ ลองเอาเออเอาเอาจะบวกผมเหรอเอาดอกนี้ ดอกนี้เพื่อเธอนะครับ ดอกนี้เพื่อเธอนะครับ เก็บไปทีละช็อตนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าพึ่ง หักโหมไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยว เก็บของก่อน เก็บของเก็บเลเวลเก็บ money เก็บเงินนะฮะเก็บเงินออกของกันนะครับ ใจเย็นนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ว่าจะเอาอีกรอบ อือหือโดน stun ไปดอกนี้ ดอกนี้ อือหือเข้าฐานเข้าฐาน ulti ยังไม่มา ulti ยังไม่มาครับ กดกระแทกนี้ กระแทกนี้ โอ้โห ตัวนี้ก็ หายเป็นที่ปลานะครับ หายไปเลยนะครับ หายออกจากโลกนี้นะครับ ไอหมูตอนนะครับ ไอหมูตอน ไออ้วนไออ่าอ่า พอดีเพื่อนมาช่วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาบซ้ายนะครับ กาบทางซ้ายนะ เพื่อนมาช่วยหนึ่งตัวนะครับ อ่า ฮีโร่นี้โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โดน stun ไม่ถูกนะครับ อือหือบวกด้วยไหมโอ้โห จะไม่ยอมจะจะคิวให้ได้ว่างั้น อ่าโอเค คิวให้ได้ก็จัดไป อ่า เรียบร้อยหนึ่งดอก อ่า โอเค จะคิวให้ได้เหรออ่าฮะ อืม ใจเย็นเราใจเย็น อือหือ น่าจะเป็นว่าตัวนี้ฝังใจมากๆนะครับ ฝังใจมากท่านผู้ชมครับ น่า น่าฝังใจนะ อือหือสามครั้งแล้วสามครั้งแล้ว จะคิวผมไม่ได้นะ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย อือหือโอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห โดน โดน โดนสตัน อือหือ ดีนะผมยังไม่ ไม่อตินะ นี่ ยัง ไปเลยครับ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนป้อม อือหือ ดีนะ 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 เอช พี ช่วย อืม เอาไป เอ้ยค่ายอ้วนทั้งสี่ตัวเลยเว้ย อ่า ไปต่อเรา ไปสนับสนุนเพื่อนทางกราบซ้ายนะครับ กราบขวานะครับ โอ้โหตัวนี้ เอา เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมันโดนป้อม ดอกเดียวตายแล้วเราเนี่ย เอช พี น้อยๆเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ว่าจะเอา ต่อชีวิตหน่อย หัวใจไว้ต่อชีวิตไม่ได้เลยไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเอาเอาโอ้เดี๋ยวของเขาเลย ขโมยขออนุญาตขโมย ใจเย็นเย็นนะครับ ใจเย็นเย็น ไปฝั่งทางนี้ก่อน นายหมูตอนอือหือไอหมูตอนนั้นจัดไอหมูตอนสักบาทอือหือนี่หมูตอนไม่เลิกไม่แล้วจะให้มึงดีดออกเลยนะไอหมูตองเนี่ยอือหือ เอ้ยเอา เอ้ย ไอเอาเอาเอาอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัวสิงตัววะโอ้ตัวงูเห่าโอ้โห จัดไป เดี๋ยว ดาบขี้ของเรานะครับดาบขี้ของเรากำลังจะมานะครับโอ้โหเฮ้ยโดนสตันไม่ตามเลยดีนะไม่ตามมานะ ไม่งั้นโดนเรียบร้อยเลยนะดอกนี้เนี่ย เฮ้ย สวรรค์ยังมีตา จัดไป ให้หนูคนสวย อืม เดี๋ยวจะส่งจุ๊บให้หนึ่งทีส่งจุ๊บให้หน่อยส่งจุ๊บให้มาหน่อยส่งจุ๊บให้มาหน่อย ส่งจุ๊บให้มาหน่อยส่งจุ๊บให้หน่อยส่งจุ๊บส่งจุ๊บให้หน่อย จุ๊บจุ๊บ <coughs> เจอกันเกมหน้า นะจ๊ะ อืมสายบุญนะครับ โอ้แต่ก่อนห่างหายไปนานนะครับไม่ได้เล่นเลย อาร์ โอ วี เล่นไปเล่นมาเริ่มรู้สึกอยากจะ ยากขึ้นทุกทีนะครับ <coughs> ไป เฮ้ขโมย เอช พี ขออนุญาตขโมย เอช พี เออไป เฮ้ยโดนโดนโดนไหมโดนอืมโดนโดน โดน ต่อไปไปต่อเรา เฮ้ยเดี๋ยวคุ้มครองให้จัดไป ข้าจะคุ้มครองให้ไปเลยเราบุกสามบุกสี่ไปเลย ไปวินดีกว่า บดขี้แล้ว บดขี้แล้ว เฮ้ยโดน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 เรียบร้อยเอาฟาร์มฟาร์มฟาร์มรอมันฟาร์มรอโอ้โหขี้แตกสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอือหือ ขี้แตกอือหือเฮ้ยมาแล้วมาสองเฮ้ยโอ้โหมาสองไต่หนีนี่นี่อือหือโอ้เข้าเข้าตัวนี้ไม่ได้โอ้โอ้โอ้โหเรียบร้อยนะครับซัดดาวไปแล้วดอกนี้ อือหือ ปิดหมดอาชีพเลยไปต่อเกิดใหม่ไปต่อเอา ไปบุกบุกบุกเอ้ยซัดดาวไหมซัดดาวไหมซัดดาวไหม ตั้มตั้มตั้มซัดดาวไปหนึ่งดอกเอ้ยโอ้โห เรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะ รอก่อนรอก่อนโอ้โหวงกลมอะไรเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตไม่บวกขออนุญาตไม่บวกตรงนี้ขออนุญาตไม่บวกอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวก อย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกอือหือโดนดอกเดียวก็หายแล้วนี่ ลาโลกไปเลยเลยนี่อือหือใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยบวก ลาดเอาอย่างเดียวเราเฮดพีน้อยๆนี่เดี๋ยวให้เขาเปิดก่อน สุลมุนเนี่ยเราจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเมกาโดนคิวเลยเว้ยเมกาโดนคิวเว้ย เฮ้ย ดอกไปเอาไหมเอาไหมเอานี่ดอกนี้แหละเอาเออเอาเอาเอาเฮดพีขึ้นเว้ยคิวดูดเลือดเว้ยดูดเลือดดูดเลือดเรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เดี๋ยวใจเย็น บุกไหมบุกไหมอีกครั้งมาดิมาดิจะเอา สอยลอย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 